ธนาคารอาคารสงเคราะห์ฉลองครบรอบวันสถาปนา69ปีเดินหน้าสารฝันคนอยากมีบ้านคาดสิ้นเดือนกันยายนปล่อยสินเชื่อเกิน2แสนล้านบาทพร้อมตรึงอัตราดอกเบี้ยงเงินกู้บ้านไว้ให้นานที่สุดอย่างน้อยถึงเส้นปี2565 นายชัดชัยสิริไลกรรมาการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าในวันที่24กันยายน2565เป็นวันครบรอบ69ปีการดำเนินงานของทออศส,สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านและมีบทบาทในการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมผ่านการปล่อยสินเชื่อให้คนไทยได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองมาแล้วมากกว่า4ล้านครอบครัว โดยในปี2565ทอสอมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านทางภาคอสังหาริมทรัพย์คาดว่านาสิ้นเดือนกันยายน2565จะสามารถปล่อยสินเชื่อได้เกินกว่า200ล้านบาทและนาสิ้นปี2565จะปล่อยสินเชื่อได้ไม่น้อยกว่า280 0 0ล้านบาททางนี้ทอสจะตรึงอัตราดอกเบี้ยงเงินกู้บ้านไว้ให้นานที่สุดอย่างน้อยถึงสิ้นปี2565เพื่อแบ่งเบาภาระและให้เวลาลูกค้าในการปรับตัว นอกจากนี้ทออสยังมีการปรับปรุงรูปแบบธุรกิจเพื่อไปสู่เป้าหมายการเป็นดิจิทัลแบงค์อย่างเต็มรูปแบบภายในปี2565ด้วยแอปพลิเคชัน GHB Algen l Generation ไหนก็ใช้ได้แอปเดียวครบจบทุกเรื่องจะเริ่มเปิดให้ลูกค้าใช้งานได้ตั้งแต่วันที่26ตุลาคม2565เป็นต้นไป ทอออยังเป็นธนาคารแห่งแรกที่มีการจัดเก็บอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์แทนเอกสารสิทธิ์ต้นฉบับลูกค้าสามารถรับโฉนดที่ดินหรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดฉบับจริงกลับบ้านได้ทันทีในวันที่ทำนิติกรรมการโอนและจดจำนองที่สำนักง,งานที่ดินพร้อมกันนี้มีการเปิดตัวพี่โฮมเว t ร์ l i n อินฟลูเอนคนแรกของทอ,อสอที่จะให้คำปรึกษาและมอบความช่วยเหลือให้กับทุกคนที่อยากมีบ้าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทอสอทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์026459000หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GH b a l l และที่ www ghbank co th หมดเวลาของรายการคนหลักถามในวันนี้แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้15นาฬิาถึง15นิ30นาที ชินีมพียช่อง16สวัสดีค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น f c e e o o o แอ p พลิเคชัน n TikTok, Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ